ดั่งบุปผาพร่างพราย ตอนที่สิบแปด ปกติจะไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปในเส้นทางนั้น มีเรื่องเล่าว่าหญิงนางโลมที่มีอายุมาก ภายหลังพวกนางเสียชีวิต จะถูกห่อศพไว้แล้วถูกเคลื่อนย้ายไปฝังที่อื่นโดยผ่านเส้นทางนั้น เจียงจ้านเคยเห็นบางคนที่เมามาก ก็จะถูกลากออกไปทุบตีในเส้นทางเปลี่ยวมืดนี้เช่นกัน เขาจึงรู้ว่ามีเส้นทางเช่นนี้อยู่ด้านหลังของตึกปี้ชุน พี่รองไม่รู้มาก่อน ถ้าเช่นนั้นข้ารู้ข้ารู้ ข้าอยากให้ท่านนำกระบอกไม้ไผ่นี้ไปยังเส้นทางเปลี่ยว ด้านหลังตึกปี้ชุน ที่นั่นจะมีเพิงที่ทำด้วยไม้ไผ่ เพิงที่เจียงชื่อพูดถึงนี้ คือกระบอกไม้ไผ่ทรงกลม มีความยาวประมาณหนึ่งชื่อตั้งอยู่โดดเดี่ยวบนเส้นทางนั้น ถ้าใครต้องการร้องเรียนถึงพฤติกรรม ความเลวของขุนนาง ชาวบ้านทั่วไปสามารถนำจดหมายร้องทุกข์ใส่ลงไปในกระบอกไม้ไผ่ จะมีอี้ฉือเข้ามาเก็บจดหมายจากกระบอกไม้ไผ่นี้ในตอนเช้า เมื่อชาติที่แล้วอันกัวกงพยายามปกปิดเรื่องอื้อฉาวนี้ เช่นเดียวกับผู้หญิงผู้เฒ่าแห่งตงผิงปัว จึงไม่มีใครมายื่นหนังสือร้องเรียน ไม่มีอี้ฉือคนใดมาติดตามเรื่องกับอันกัวกง ขณะเดียวกันเรื่องอื้อฉาวก็ค่อยๆเงียบไป กว่าอี้ฉือจะได้รับหนังสือร้องเรียนก็เป็นเวลาหลายวันต่อมา ซึ่งไม่อาจติดตามหาหลักฐานใดๆได้อีก อี้ฉือก็ได้แต่รามือไป ครั้งนี้เจียงชื่อไม่ต้องการให้อันกัวกงหลุดรอดไปได้ มีกรณีของอี้ฉือแซ่หนิวผู้หนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงในการใช้วิธีหนักเบาในการสืบสวนคดี หลังเขาเดินทางออกจากวังหลวง มักจะส่งคนมาเก็บจดหมายจากกระบอกไม้ไผ่ที่นี่เสมอ นางจึงขอร้องให้พี่รองช่วยเหลือ นางอยากให้อี้ฉือแซ่หนิวผู้นี้ สืบสาวเอาเรื่องกับอันกัวกงให้เร็วขึ้น นางไม่แปลกใจเลยว่าในประวัติศาสตร์ อี้ฉือแซ่หนิว ก่อนหน้านี้เขียนฎีกาถวายต่อองค์ฮ่องเต้ให้ตรวจสอบข้าราชการคนหนึ่ง ข้าราชการคนนั้นเป็นพ่อตาของพระชายาในองค์ชายพระองค์หนึ่ง ผลปรากฏว่าข้าราชการผู้นั้นมีความผิดจริง จึงถูกปลดออกจากตำแหน่ง แต่อี้ฉือแซ่หนิวผู้นี้มีอารมณ์ร้อน อยู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุ เดินชนเสาจนถึงแก่ความตาย เนื่องด้วยว่ามีผู้คนมากมายที่เคยถูกเขาร้องเรียนถวายฎีกาฟ้องร้อง ดังนั้นทางการจึงไม่ได้สืบสาวราวเรื่องถึงสาเหตุการตายของอี้ฉือแซ่หนิวผู้นี้ให้ลึกลงไป แต่นำศพให้ญาติกลับไปเผาที่บ้านเกิด จนกระทั่งเรื่องราวการกระทำผิดขององค์ชายผู้นั้นที่เคยถูกยื่นฎีกามีผลออกมาว่าองค์ชายผู้นั้นมีความผิดจริง ทำให้สาเหตุการเสียชีวิตของอี้ฉือก็ได้รับการเปิดเผยตามมา แต่ก็สายเกินกว่าจะแก้ไขอะไรได้ เจียงชื่อคิดว่าเรื่องร้องเรียนของนางต้องขึ้นอยู่กับอารมณ์ของอี้ฉือผู้นั้นด้วยว่าจะยินดีร้องเรียนเรื่องอื้อฉาวของอันกัวกงต่อองค์ฮ่องเต้หรือไม่ ตราบใดฮ่องเต้ได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องคิดฆ่าตัวตายของจี้ฉงอีและเฉียวเหนียง เมื่อถึงตอนนั้น ถ้าเขายังอยากตบแต่งสตรีสูงศักดิ์ในอนาคต อาจกลายเป็นเพียงความฝัน สุดท้ายแล้ว เขาจะได้แต่งงานกับเฉียวเหนียง และไม่ไปทำลายชีวิตของสตรีอื่น นี่อาจช่วยรักษาชีวิตของอี้ฉือแซ่หนิวผู้นั้นด้วย และทำให้จี้ฉงอีและเฉียวเหนียง สมหวังในความรัก เจียงชื่อรู้สึกว่านางกลายเป็นคนละเอียดอ่อนไปตั้งแต่เมื่อใด อะไรคือเพิงไม้ไผ่ เจียงจ้านสีหน้างุนงง เจียงชื่อมองหน้าพี่รองของนางแล้วถอนหายใจ ทั้งที่เขาไปที่นั่นบ่อยๆ แต่กลับไม่เคยสนใจจะเรียนรู้ ดังนั้นเจียงชื่อจึงใช้เวลาเล่าให้พี่รองของนางฟัง เกี่ยวกับเพิงไม้ไผ่ที่ว่า เจียงจ้านบังเกิดความตื่นเต้น ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีเรื่องเช่นนี้ ถ้าข้ารู้ ข้าคงเขียนและส่งเรื่องร้องเรียนไปบ้างแล้วก็ได้ พี่รองอย่าได้หาเรื่องใส่ตนเองเลย หนังสือร้องเรียนพวกนั้นหมายจะเปิดเผยเรื่องราวของผู้อื่น ซึ่งมีผู้คนมากมายไม่ชอบเรื่องแบบนี้ ถ้าพวกเขารู้ว่าเป็นลายมือของท่าน ท่านอาจลำบากได้ เป็นอย่างนี้เอง เขาได้แต่พยักหน้ารับเนืองๆ พี่รองรีบไปเถิดเจ้าค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นอี้ฉือจะไม่ทันการยื่นฎีกาต่อองค์ฮ่องเต้ ท่านย่าได้เรียกท่านท่านลุงรองกลับมาแล้ว คราวนี้เรื่องราวใหญ่โตจะทำให้ท่านลุงรองเป็นผู้ตัดสินใจ ซึ่งข้าแน่ใจว่าท่านลุงรองต้องไม่อยากให้งานแต่งถูกยกเลิก ทำไม แล้วข้าจะอธิบายให้ท่านฟังในภายหลัง ท่านรีบไปเถอะ เจียงชื่อเร่งเร้าเจียงจ้านอีก ให้เขาหลงลืมเรื่องที่อยากรู้ สอดเก็บกระบอกไม้ไผ่ไว้ในแขนเสื้อ ออกจากเรือนของนางไปทันที เจียงชื่ออดไม่ได้จึงเผยยิ้ม พี่รองของนางน่ารักเสมอ ไม่ว่าเขาจะสงสัยมากเพียงใด พอคล้อยหลังเขาก็จะลืมจนหมดสิ้นแล้ว เจียงจ้านนำกระบอกไม้ไผ่ที่เจียงชื่อให้ไว้ไปถึงที่ตึกปี้ชุน เวลาเช้าเช่นนี้ตึกปี้ชุนเงียบเหงา ประตูปิดสนิท โคมแดงที่ห้อยแขวนอยู่นั้น ไฟดับไปนานแล้ว กวัดแกว่งไปมาตามแรงลม ดูสงบเงียบ เวลากลางวันเป็นเวลาที่คนในตึกปี้ชุนกำลังหลับสนิท และเมื่อถึงเวลาเย็นทั้งตึกปี้ชุนก็จะสว่างไสวอีกครั้ง คล้ายดั่งฟื้นคืนชีพ เจียงจ้านเดินไปตามเส้นทางเปลี่ยวมืดข้างหลังของตึกปี้ชุน ตามคำแนะนำของเจียงชื่อ จนเจอกระบอกไม้ไผ่ที่ฝังอยู่ในกำแพงอิฐที่ฉาบสีฟ้าเอาไว้ เจียงจ้านหยิบตะเกียบไม้คีบให้ฝากระบอกไม้นั้นเปิดออก แล้วหย่อนกระบอกไม้ไผ่ของเจียงชื่อลงไป ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นงานที่ได้รับมอบหมาย แต่เจียงจ้านกลับไม่ได้ล่าถอยไปจากเส้นทางเปลี่ยวนั้น สายตาเหลือบมองไปยังต้นไม้ใหญ่ติดกำแพงด้านหนึ่ง มือและเท้าไต่ขึ้นไปอย่างว่องไว เพราะช่วงนี้เป็นฤดูร้อน ต้นไม้แผ่กิ่งก้านสาขา บดบังร่างของเจียงจ้านเอาไว้ เขานั่งอยู่บนต้นไม้จนเกือบจะหลับไป ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบาเข้ามาใกล้ ความง่วงงุนหายไปอย่างรวดเร็ว เขาใช้มือกดกิ่งไม้ที่บดบังเขาไว้ เพื่อมองดูเบื้องล่าง